ลิลลี่ออกดอกแล้วพี่น้อง สวยงาม มีกลิ่นหอมด้วย กำลังตูมเลย ลูกสาวกำลังสวยพี่น้อง ดูสิ ว้าว กำลังจะบาน อันนี้บานได้หน่อยแล้วดีหน่อยแล้ว สวยงาม ลูกสาวลา ทุก ออกดอกไปหมดแล้วเหลือล่าสุดนี่จ้า สวยงามค่ะ พี่น้อง โชว์พี่น้องหน่อย ภูมิใจภูมิใจ ความภาคภูมิใจ สวัสดีปีใหม่พี่น้อง พี่น้องป้องปายวันนี้วันที่1เมื่อคืนใคร ไปเขาดาวยังแห้งเอาบ้าง ยังแห้งยังแห้งอยู่ วันนี้พามาดูลูกสาวอีกแล้ว สวัสดีปีใหม่ทุกๆคน เอาดอกไม้มาฝากจ้า ดูทุกวัน สวยทุกวันจ้า มีทั้งดอกกำลังบาน สวยงามเลย หอมด้วยพี่น้อง โอ้ กำลังบานเลยจ้า แต่ดอกนู้นบานมากเลย บานเท่าหน้าเลยพี่น้อง หอมมาก มุมไหนก็สวยค่ะ มุมไหนก็สวย ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกคนในปี 2067 2567 นะจ๊ะ 2024 เริ่มปีใหม่แล้ว ขอให้ทุกคนมีความสุขเฮงๆรวยๆทุกคนนะคะ เฮงๆรวยๆ ลูกสาวบานอีกแล้ว บานได้ที่แล้วจ้าทุกคน แค่นี้บานต่อไป สวยๆงามๆ เอาสวยๆมาฝากทุกคน มาอีกแล้ว เริ่มบานอีกแล้วทุกคนดอกใหม่ มาใหม่เลยจ้า บานได้อีกบานนะลูก ซาร่า ซาร่า บานบาน สวยมากเลยพี่น้อง